สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Revelation Mobile นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็น Open World MMO นะครับที่มีกำหนดเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยน่าจะปีหน้าเนาะโดยเกมนี้ก็จะมี 5 อาชีพให้เราเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมเลยนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก่อนที่จะเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยครับต่อมาเรามาดูอาชีพในเกมนี้กันนะครับอาชีพแรกก็จะเป็น Sword Mage นะครับผมนี่ครับ ดาบเวทใช่ไหมนี่แบบนี้นะครับบางอาชีพจะมีตัวละครทั้งเพศชายเพศหญิงเลยท่านผู้ชมครับแล้วก็จะมีสายเนาะว่าเราจะเล่นสายสมดุลสายอะไรแบบนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็น Paladin Paladin ก็จะเป็นตัวละครผู้ชายแบบนี้นะครับหรือไม่ชอบก็คือมีสาวน้อยโลลิแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ ต่อมาครับผมนี่ ตัวนี้อ่านว่า Spirit นะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจเติมเกมมือถือนะครับวันนี้มาแนะนำในส่วนของร้านจอนชาวไร่นั่นเองถูกและดีและปลอดภัยนะครับมีเกมมากมายหมดจะเป็น Tower of Fantasy Genshin Impact RX Undecember Roblox แล้วก็มีเกมอื่นอีกมากมายเลยร้านจอนชาวไร่นะครับใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกมาจากช่อง Jameindy ด้วยนะครับ โอเคเนาะ จะเป็นเหมือนกับการใช้พงใช้พูดเนาะมีสาวน้อยกับจะเป็นโลลี่กับ สาววัยโตเนาะ ต่อมาจะเป็น Blade Master ท่านผู้ชมครับนี่ ว้าวมีปีกแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วก็มีตัวละครหญิงนะครับผม อาชีพสุดท้ายนะผมนี่น่าจะเป็นสายควบคุมเนาะ มีทั้งตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเราเล่นอาชีพนี้แล้วกันท่านผู้ชมครับ แล้วก็มี preset เฮ้ยแบบ คือสวยเลยนะ preset การแต่งตัวละครตรงนี้ที่เขาทำมาสำเร็จอะ คือแทบจะไม่ต้อง เลือกอะไรเยอะแยะเลยเดี๋ยวลองดูไอตัวละครที่มันเป็น ผู้หญิงวัยโตหน่อยท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวดู preset ดิ เนี่ยคือ preset ออกแบบมาดีนะ ดูดีดูดีแต่ผมจะเล่นตัวนี้ นะเราเลือกแล้วกันเราชอบสไตล์ไหน นะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วตรงนี้เราสามารถปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าคิ้วตาอะไรแบบนี้นะครับมีให้ปรับเนาะตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะครับตัวนี้จะเป็นแค่เวอร์ชัน test เนาะแล้วก็น่าจะเปิดให้บริการในปีหน้านะครับคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาตั้งชื่อตัวละครแล้วเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูมาแล้วท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบรรยากาศกราฟิกในเกมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยสามารถซูมเข้ามาที่ตัวละครแบบนี้ได้ด้วยนะครับดูน้องโลลี่ของเราสิครับ โอเคเนาะวิธีการเล่นนะครับก็จะมีการเดิน quest นะครับตามสไตล์
Are you okay?
Open World MMO นะครับนะด้านซ้ายบนตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับแล้วก็คุย
Here.
quest หรือข้ามก็ได้เนาะคือบาง
Thanks.
quest เราสามารถกดคำสั่งข้ามได้เลยนะ
Don't waste your breath. Otherwise, first time visiting the Adventurescape.
ให้เราเลือกชุดนะ ครับ
What should I wear?
ชุดสีขาวดีกว่า ปึ๊บได้ชุดมาแล้วเรียบร้อยท่านผู้ชมครับแหม โลลี่เราจะน่ารักไปไหน <laughs> โอเคชุดสีดำ นะลองชุดนี้แล้วกันเนาะใส่แล้วรู้สึกสีดำจะแบบโอเคกว่าเนาะ คุยครับช่วงแรกก็จะเป็นการแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปสู้กับพวกเหล่า monster ต่างๆบริเวณด้านภายนอกนะ
About ready to go.
ครับ
I don't think I forgot anything important.
นี่ มันเป็นแฟนซีบวกกับเหมือนไฮเทค ล้ำๆหน่อยนะสำหรับตัวธีมของเกมนี้ท่านผู้ชมครับแฟนซีก็แฟนซีจ๋าไปเลยแล้วก็มีเหมือนพวกไฮเทคเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ บทนำเนาะ ก็จะบอกนะครับตอนนี้เรื่องราวมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะสำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านเรื่องย่อของตัวเกมอะไรแบบนี้นะส่วนตัวผมข้ามนะขี้เกียจอ่านนะ ขี้เกียจอ่าน skill มาแล้วนะครับ
Hey, the Adventurer's Trial is...
ถือเคียวด้วยเนาะ เป็นใน ส่วนของตัว
I'm not... Huh?
อาชีพที่ เราแบบ
I didn't mean you specifically.
สนใจเลยท่านผู้ชมครับคุยไปคุยไปคุยไปเต็มแล้วนะครับทีนี้เราก็เลือกนะว่า
Yeah, let's do it on the top deck.
เราจะ ดำเนินการแบบไหนนะครับ แนะนำก็คือ
I need a warm-up before the trial anyway.
ระยะ ยิงล็อกศัตรูนะครับอะไรแบบนี้เอาที่เขาแนะนำดีกว่าเนาะมันจะเล่นง่ายนะครับ หรือใครชอบแบบอื่นก็ลองปรับดูได้นะครับสำหรับตัวนี้มันไม่ได้ fix ตายตัวอยู่แล้วนะครับน่าจะสามารถปรับแต่งที่ตั้งค่าได้ เฮ้ยเวลาออกมาข้างนอก เฮ้ยใช้ได้อยู่นะอันนี้เราอยู่ในเรือใช่ไหม อันนู้นจะเป็นเกาะต่างๆ เฮ้ยกราฟิกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แต่น้องโรยี่ของเรา <laughs> เดินช้ามากเลยท่านผู้ชมครับ
Come! I've been preparing for the trial for a while.
มาครับมาสู้กันหน่อย มาสู้กันหน่อย สู้กันหน่อยเอา skill ไปกินครับผม skill ไปกินครับ dash หลบมา
All right,
skill ไป กิน
I'll have to be more serious.
นี่ครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปคุย NPC ต่อนะครับรูปแบบการเล่นของ MMO ส่วน ใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะครับกราฟิกตัวละครโอเคนะครับ
All right, just rest.
artwork ต่างๆนี่ถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนตัวที่ได้เล่นหลายๆเกมเนาะเดี๋ยวนี้ Open World MMO นะครับแข่งกันที่กราฟิกแล้วก็เนื้อเรื่องของตัวเกมอะไรแบบนี้นะ นี่ครับเรามาอยู่ในเมืองได้แล้วเนาะ นี่เมืองนะครับ เราโดดลงไปในน้ำได้ไหมวะเอาว่ายน้ำได้ว่ายโอ้ว่ายน้ำโคตรเร็วเลย นอนเราว่ายน้ำโคตรเร็วเลยนะผู้ชม กระโดดได้นะครับกดไปนะครับ จะขึ้นยังไงดูดิ เราจะกระโดดขึ้นไปป่ะ เราก็ต้องโดดขึ้นมาอยู่แล้ว <laughs> โอเค มาคุยครับ เรียบร้อยนะครับ ยังไม่ค่อยได้สู้กับพวก monster เท่าไหร่เนาะในช่วงแรกนะครับจะเป็นการแนะนำมากกว่าเนาะพานั่งเรือชมนู่นชมนี่ชมบรรยากาศนะครับเล่าเรื่องราวของตัวเกมว่ามีความเป็นมายังไงอะไรแบบนี้นะครับผม เกมก็สามารถเดินอ้อมตรงนี้มาก็ได้นี่หว่าเนี่ยให้เราเดินมาเนี่ยเราจะนั่งเรือทำพระแสงเลเซอร์อะไร ไม่เข้าใจอ๋ออาจจะเป็นความสวยงามในท้องทะเลอะไรแบบนี้ <laughs> ว่ากันไปเนาะ โอเคถึงแล้ว ไปสิ
We've arrived. Please disembark.
รอคุยครับวิ่งไป เฮ้ยเจอโรลี่เหมือนกันนะครับชุดขาว เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเราไม่วิ่งเขาก็ไม่วิ่งนะ <laughs> เอาเข้าไปนะ
Welcome. Can I take your order, please?
กดข้ามเลยนะครับ ไป ต่อครับ
Some popular choices include Eternal Love
คือ MMO อย่างที่บอกไปครับช่วงแรกมันจะเป็นเนื้อเรื่องแบบนี้แล้วก็จะมีพวก
A.
quest ภารกิจต่างๆมี dungeon นู่นนี่นั่นให้เราเล่นนะครับมีพวก Arena PVP เนาะ
It's all in the past. Don't you like the way it is now?
ทำ การ warp ครับ
Here are some of your favorites.
If you're all
คุยเรียบร้อยแล้วยังไม่ warp เหรอลูกพี่ นี่ครับ warp เรียบร้อยโอเคครับผมเราเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะมีในส่วนของอัลปาก้าให้ขี่แบบนี้ด้วยนะ <laughs> อย่างน่ารักเลยท่านผู้ชมนี่กระโดดได้ไหมลูกอ้าว อ๋อเป็นสัตว์ขี่ของเราเนาะเสกเข้าเสกออกได้นะครับ ว่ายน้ำได้ไหมไม่ได้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ยังห่อไม่ได้นะรู้สึกเกมนี้มันจะมีปีกด้วยนะท่านผู้ชมถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะนี่จะเป็นบรรยากาศ gameplay ที่ผมเล่นให้ดูก่อนนะครับผมตัว map จริงๆก็จะมีหลากหลายพื้นที่นะครับถ้าเราสามารถเปิด map ได้แล้วนะครับเราก็ดูนะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเขตนึงนะแต่จริงๆอ่ะมันก็มีหลากหลายเมืองเหมือนกันนะครับไม่ใช่มีแค่นี้เนาะมีแผนที่โลกนะครับเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเลเวลอย่างเช่นเราเลเวล1ถึง50อยู่เขตนี้นะครับ50บวกบวกอะไรแบบนี้เขตนี้นะครับเนี่ยก็มีหลายเขตด้วยกันเนาะสำหรับตรงนี้ท่านผู้ชมครับนะส่วนระบบในเกมนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเนาะมี AI อยู่ตรงนี้นะสำหรับจะเล่นเองเดิน quest เองต่างๆพูดคุยเองนะครับเราเปิด AI ปุ๊บตัวระบบมันเดินให้เห็นไหมมันเดินไปที่ quest ให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะแล้วก็ทำการเริ่มเล่น quest ทำการโจมตีอะไรแบบนี้ให้ด้วยนะครับนี่เห็นปะ skill สวยอยู่นะอาชีพที่ผมเล่นเนี่ย ประมาณนี้เลเวลก็ไม่ได้ขึ้นยากอะไรนะครับถือว่าใช้ได้อยู่ โอเคเนาะประมาณนี้ถัดมาด้านขวามือตรงนี้นะครับก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะครับแต่ส่วนใหญ่จะล็อกทั้งหมดเลยเพราะว่าผมเลเวลแค่6เองนะผู้ชมครับส่วนใหญ่ก็จะมีเมนูการลงดงลงดัน arena นู่นนี่นั่นนะครับส่วนเมนูที่ผมสามารถให้ท่านผู้ชมได้ชมกันได้ก็จะเป็นเมนูกระเป๋า กระเป๋านี่ก็จะมีอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวก ช่องพวก rune ติดตั้งอะไรพวกนี้ด้วยนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับเนี่ยก็มีทุกชิ้นเลยตอนนี้ผมก็ยังไม่มีของอะไรมากเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น status โดยรวมของตัวละครผมนะครับตอนนี้ status เป็นยังไงบ้างเนาะสามารถดูได้ นะตอนนี้ก็จะเป็นแต้มผลงานต่างๆนะครับที่เราสามารถแลกนู่นนี่นั่นได้นะครับที่เหลือก็แค่เล่นตาม quest นั่นเองคุณผู้ชมครับเนี่ยเราก็เดินตาม quest ไปปกติเนาะเวลามีสัตว์ขี่แล้วมันจะเร็วมากๆเลยนะครับเนี่ยเลเวล7แล้วเห็นไหมพอเลเวล7นะครับมีเมนู skill เปิดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะสามารถอัปเกรด skill เพิ่มเติมได้แล้วทำการอัพเลยนี่ติดตั้ง skill เรียบร้อยนะครับนี่ทุก skill เราสามารถอัพเลเวลได้เนาะ เพื่อความสามารถที่โหดขึ้นนะครับแล้วก็ skill มีถึงเลเวล42นะครับนี่ skill เราสามารถติดตั้งได้ทั้งหมด4 skill นะครับเนี่ยที่เป็น skill ติดตั้งเนาะเราเลือกมันได้เลยท่านผู้ชมครับเราชอบ skill ไหนอะไรยังไงนะเปิด auto นะครับโจมตีไป เห็นปะ ชิวๆครับเอาเป็นว่าใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับลองดูกันได้เลยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ